นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนั่งลงได้ค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมีเรื่องมานัดหมายและชี้แจงนักเรียนทุกคนนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับ Happy Friday ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยพวกเราเนี่ยจะทำแกงอีเหี่ยวนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นของเรา และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอศรีเทพอีกด้วย ทีนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ไปค้นคว้าเบื้องต้นว่ามีอุปกรณ์และวัตถุดิบอะไรบ้าง เราก็จะนำมาทำกันในสัปดาห์หน้า
อะไรคือแกงอีเหี่ยว และแกงอีเหี่ยวคืออะไร
อย่าไปคิดเยอะ ลืมไปแล้วเหรอว่าเนี่ยอยู่กับพี่ถนนยังทอย
นายพูดอย่างเงี้ยแสดงว่า นายรู้อะสิ
เออไม่รู้ โอ้
โอ้
ย
ย
ล้อเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูว่าแกงเหี่ยวมันคืออะไร
แม่จ๋าไปทำแกงอีเหี่ยวกัน เป็นไงของดีศรีเทพ
โอ้โห แป๊ะซะ รสชาติคิดถึงมาก
Happy Friday สัปดาห์นี้เราได้คะแนนเต็มแน่ๆ
แป๊ะซะ ถ้าเราจะขอแบ่งกลับไปกินที่บ้านด้วยได้ไหม
ได้สิ ของกินบ้านเราจะได้อยู่ในจานบ้านเธอบ้าง
จีบกันอีกแล้วสองคนนี้ พอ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  เอ้อ กัส เราสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไมมันถึงต้องเรียกว่าแกงอีเหี่ยวด้วย
เพราะว่าเราเอาหน่อไม้ไปเขี่ยนเป็นเส้นๆ แล้วเอาไปตากแดดจนมันเหี่ยวไง
อ๋อ
ทำไมต้องเอาหน่อไม้ไปตากแดดแล้วเอาไปเขี่ยนเป็นเส้นๆด้วย
เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าของหน่อไม้ ชาวบ้านจึงคิดค้นวิธีการถนอมอาหารด้วยการเอาหน่อไม้ไปตากแดด เพื่อให้ได้มีหน่อไม้กินตลอดทั้งปีไง
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะแล้วทำไมต้องใส่ถั่วดำด้วยเหรอโฟกัส
เพราะว่าถั่วดำมีโปรตีนสูง และสมัยนั้นล่าเนื้อสัตว์ได้ยาก ชาวบ้านจึงเอาโปรตีนในถั่วดำไปใส่แทนโปรตีนในเนื้อสัตว์
อ๋อ
เสน่ห์อีเหี่ยว หนึ่งเดียวในศรีเทพ